สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กป.6 ทุกคนเลยนะคะ พบกับคุณครูบีมในวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ ยังจำได้ไหมเอ่ยคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องหลักการขับร้องเพลงไทยไปแล้วใช่ไหมคะ การขับร้องเพลงไทยเนี่ยลักษณะเด่นของเขาเลยก็คือใช้ดนตรีไทยนะคะ แล้วก็จะมีการเอื้อนนะคะ เป็นทำนองและเป็นเนื้อร้องนั่นเอง ส่วนเพลงไทยสากลนะคะ จะมีเอกลักษณ์ก็คือเนื้อร้องเป็นไทยค่ะ แต่ดนตรีที่ใช้เป็นดนตรีสากลนะคะ หลักการขับร้องจะแตกต่างกับหลักการขับร้องเพลงไทยอย่างไร พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
หลักการขับร้องเพลงไทยสากลค่ะ หลักการขับร้องเพลงไทยสากลนะคะ มีหลักการปฏิบัติดังนี้ค่ะ มีอะไรบ้าง ข้อที่1นะคะ ท่าทางในการขับร้องนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ การขับร้องเพลงไทยสากลเนี่ย จะมีท่าทางในการขับร้องก็คือท่ายืนนะคะ เราจะยืนเป็นส่วนใหญ่นะคะ เวลายืนจะต้องยืนให้สง่างามนะคะ แล้วก็จะต้องแสดงสีหน้าท่าทางให้สอดคล้องกับจังหวะและความหมายของบทเพลงด้วย ทำไมต้องสอดคล้องกันนะคะ ทำไมจะต้องสอดคล้องกัน เป็นเพลงเศร้า เราไปยืนยิ้มแย้มบนเวทีนะคะ มันจะเกิดความสับสนนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมถึงยิ้มล่ะนะคะ เป็นเพลงเศร้าแท้ๆอะไรประมาณนี้นะคะ นะ ข้อที่2ค่ะ ก่อนที่เราจะขับร้องนะคะ เราต้องศึกษาเนื้อร้องว่าเพลงนั้นนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ เพื่อเราจะต้องสื่ออารมณ์ของบทเพลงนะคะ ให้ถูกต้อง ควรเน้นเสียงช่วงใดนะคะ หรือใช้สำเนียงในการร้องอย่างไรจึงจะเหมาะสมกับบทเพลงนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ จะต้องศึกษาทำนองเพลงให้เข้าใจว่าเป็นเพลงประเภทใดนะคะ ต้องให้อารมณ์อย่างไรขณะร้องเพลงนะคะ เพราะผู้ขับร้องเนี่ยควรใส่อารมณ์ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับทำนองเพลงนั่นเองค่ะ ข้อที่4ค่ะ แสดงสีหน้าท่าทางให้เข้ากับบรรยากาศของเพลง เหมือนข้อที่1เลยที่คุณครูบอกไป ถ้าเป็นเพลงที่เศร้าแต่เราไปยืนยิ้มไปเต้นอยู่บนเวทีนะคะ มันก็จะเกิดการขัดแย้งกันนะคะ ทำให้ผู้ฟังเนี่ยไม่รู้สึกอินไปกับเรานั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะ ผู้ร้องนะคะจะต้องร้องให้ถูกต้องตามเนื้อร้องจังหวะและทำนอง ทำไมจะต้องร้องให้ถูกต้อง 1ค่ะ ถ้าร้องไม่ถูกต้องนะคะ เพลงก็จะไม่ไพเราะนั่นเอง 2 ทำไมถึงไม่ไพเราะ ไม่ไพเราะแล้วผู้ฟังอยากฟังไหม ก็ไม่อยากฟังนะคะ แล้วเขาจะรู้สึกตามเราไหม รู้สึกว่าอุ๊ยเพลงนี้อินจังเลย เป็นเพลงที่มีความรู้สึก มีความรัก มีความสุข แต่คนร้องเนี่ยร้องไม่ถูกต้องเนื้อก็ผิด จังหวะก็ไม่ได้ ทำนองก็ไม่ได้ เนาะ มันก็จะกลายเป็นเพลงที่เพี้ยน ไม่มีใครอยากฟังนะคะ ผู้ฟังนี่เดินหนีเลยนะ ถ้าเราร้องแบบ ผิดเนื้อ ผิดจังหวะ ผิดทำนอง กลายเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนไปเลยนะคะ และข้อที่6ค่ะ เวลาร้องเนี่ย ร้องให้เต็มเสียง แต่ไม่ใช่ตะโกน นะคะ เป็นการร้องให้เต็มเสียงแต่ไม่ใช่ตะโกนนะคะ รวมทั้งการออกพยัญชนะอักขระให้ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นรอเรือ ลอลิง ควบกล้ำต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาเนื้อร้องก่อนเลย ว่าจะต้องมีรอเรือตรงไหนบ้าง ลอลิงตรงไหนบ้าง ควบกล้ำตรงไหน แต่ไม่ร้องเนี่ยต้องร้องแบบ เต็มเสียงมีพลัง แต่ไม่ใช่แบบไปตะโกนโวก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 อยู่บนเวทีก็ไม่ใช่นะคะ ข้อที่7ค่ะนะคะ หายใจให้ถูกต้องกับจังหวะ ทำไมจะต้องหายใจให้ถูกต้องกับจังหวะนะคะ เพราะว่าถ้าเราแบ่งวรรคหายใจไม่ถูกต้องนะคะ เราเวลาร้องไปแล้วก็จะเป็นแบบ 1 2 3 แล้วก็แบบหายใจไม่พอนะคะ แล้วก็ทำให้เสียงเพลงหรือว่าเสียงร้องของเราเนี่ยรีบเล็กลงเรื่อยๆ แล้วก็ขาดความไพเราะนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือข้อที่8ค่ะ ควรรักษามารยาทในการขับร้องเพลง มารยาทในการขับร้องเพลงมีอะไรบ้าง 1ค่ะ แต่งกายให้เหมาะสมกับบทเพลงนะคะ ว่า เราร้องอะไร เนื่องในโอกาสไหน หรือใช้สถานที่ไหนนะคะ สมมุติเราไปประกวดขับร้องเพลงในวัด นะคะ ขับร้องเพลงในวัด แต่ใส่กางเกงขาสั้นเสื้อใส่เดี่ยว นะคะ เป็นเพลงลูกทุ่งนะ ก็ไม่ได้นะคะแต่ถ้าเป็นแบบว่า เป็นในสถานบันเทิงเงี้ยแต่งได้นะคะ แล้วแต่โอกาสและสถานที่ค่ะนะคะ แล้วก็เลือกเพลงให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้ฟังนะคะ แล้วก็ข้อต่อมาไม่ควรพูดหยอกล้อกับผู้ฟังมากเกินไปนะคะ ควรมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาสุภาพในการสื่อสารซึ่งกันและกันไม่หน้าตาหงิกงอเป็นไปหน้างอคอหักเป็นปลาทูแม่กองก็ไม่ได้นะคะ เวลาขับร้องเนี่ยจะต้อง พยายามส่งสายตาไปหาผู้ฟังสื่ออารมณ์ไปถึงเขานะคะ ไม่หันซ้ายแลขวาแลไปทั่ว อุ๊ยครูบอกให้หันมองผู้ชมเยอะๆ ผู้ชมอยู่รอบตัวเลย แล้วก็หมุน180องศาเลยไม่ได้นะคะ เราก็พยายามสื่อไปด้านหน้า สื่ออารมณ์เพลง สื่อสายตาไปให้เขา สะกดจิตเขาให้เขาฟังเรานั่นเองค่ะ
หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามค่ะ ลงในสมุดปกอ่อนวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้คุณครูมินไปก่อน สวัสดีค่ะ